ได้หมดขอให้
โอเค ตอนนี้นะคะ เจ้าของสวนที่นี่ของเรากำลังสตาร์ทเครื่องพ่นนะคะ เห็นไหมคะ พี่บุญช่วยน่ารักมากเลยนะคะ เป็นคนที่ใจดีต้อนรับดีมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ อยากมาเที่ยวที่รีสอร์ทหมูป่าตอนนี้ขณะนี้รอเวลานะคะ เรากำลังลุ้นว่าเครื่องอ้าติดแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะ เครื่องก็แรง คนก็แรงซุปเปอร์ก็แรง <laughs> เครื่องก็เครื่องก็แรงคนก็แรงซุปเปอร์ก็แรง โอ้ได้ยินไหมคะเสียงสตาร์ทเครื่องได้แล้ว เย้ไปเลย ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ
เอามันไปเอาน้ำไปแล้วเหรอ
เราโน่นนะคะไปเราตามไปเลยค่ะ
กล้องอยู่ไหน
กล้องอยู่นี่ค่ะ ตามมาเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะตามการสาธิต อ่า อันนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ก่อนพ่นนะคะเพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ ลิ้นจี่หรือเปล่า อันนี้คือต้นลิ้นจี่ระวังนะคะ <laughs> อ่า ดูใกล้ๆนะคะ ต้นลิ้นจี่เนี่ย มันยังไม่มีดอกนะคะ ตอนนี้เนี่ยโค้ชพันธุ์ถ่ายตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นอันนี้เขาเรียกว่าต้นลิ้นจี่เนี่ย มันยังไม่มีดอกเลย ยังเป็นใบแก่ๆแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้มาดูกัน เดี๋ยวเราจะทำการพ่น อันนี้คือเครื่องพ่นที่มันจะขึ้นสู่สู่ยอดสู่ใบ แล้วก็สู่ลำต้นด้วยนะคะอาพ่นแล้วตรงโน้น ไปแล้วเราไปตรงโน้นดีกว่าต้นนี้ไม่พ่น
ระวังเปียกนะคะ
อันนี้กำลังพ่นต้นอะไรเอ่ย อาลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ทำการพ่นแล้วโดยพี่ช่วยเจ้าของไร่ที่นี่นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นมะลิงปิงด้วย เห็นไหมคะเพื่อนๆ โอ้โห สเปรย์สเปรย์นะคะ ต้องเป็นละอองแบบนี้ เอามันโดนคนได้คนก็จะงามด้วยนะเนี่ย <laughs> สุดยอดเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆ การพ่น เราจะยิงขึ้นไปสู่โน่นเลยค่ะ สุดยอดมันเลยนะคะ เนี่ยค่ะทำให้มันชุ่มฉ่ำอย่างนี้ คราวนี้เขาบอกว่าการพ่นซุปเปอร์ไมโครมิกเนี่ย ตั้งแต่ตีห้าไม่เกินสิบเอ็ดโมง เพราะว่าช่วงระยะเวลานี้พืชกำลังอ้าปากเพื่อรับอาหารจากที่เราจะพ่นนะคะนี่คือต้นมะยมนะคะเพื่อนๆกำลังออก ออกออกผลนิดๆนะคะ แต่หลังจากพ่นไปเดี๋ยวลูกจะโตนะคะ
หมู
อ่า เราตามกันมาอีกนะคะ
มะม่วงหาวทีหลังอ๋อ
โอเค
เดินเดินไปฝั่งนู้นเลยนะคะ
อ่ะนี่
เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้น้ำมันหยด
เดี๋ยวเราจะไปฝั่งโน้น เดี๋ยวมันจะหยดใส่หน้าเราเราก็จะงามด้วย นี่คือต้นมะยมเนาะ ต้นมะยมเนี่ยลูกกำลังเล็กๆ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลยนะคะ อันนี้ลูกลูกมะยมนะคะกำลังเล็กๆนะคะ
เอาไม่ใช่ตะลิงปิงเหรอคะ
ตัวนี้คือมะยมค่ะ อันนี้คือมะยมต้นมะเร็งปิงอยู่ทางโน้น เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังทำการพ่น แล้วก็เราต้องมาติดตามตอนต่อไปว่าหลังจากพ่นไปวันนี้วันที่เท่าไหร่คะโค้ชพันธุ์
วันนี้วันที่สิบเจ็ด
วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะคะ
เมื่อวานหวยออก
อันนี้ตะลิงปิงนะคะ
<laughs> เมื่อวานหวยออกแล้วอีกสิบอีกอีกเจ็ดวันข้างหน้า ดอกดอกดอกอ่าลิ้นจี่ก็จะออกเหมือนกันเนาะ
อันนี้มะยมนะคะ
อ่าเดี๋ยวเรา อ๋ออันนี้มะลิงปิงนี่ค่ะมะลิงปิงโอ้โหที่นี่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ
อืม
เพื่อนๆ สนใจนะคะทีมงานของเรานะคะ มาเที่ยวมาชมสวนที่นี่ได้เลยเลย อันนี้คือมะม่วงหาวมะนาวโห ถ้าเกิดว่าใครเคยชิมรสชาติอาจจะรู้ว่าโอ้โหมันรสชาติมันดีมากมันเปรี้ยววิตามินซีนี่เยอะมากนะคะ อ่ะ พ่นไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะพ่นแล้ว แล้วดูนะคะว่าหลังจากที่พ่นแล้วไอไอดอกหรือว่ามันจะแตกยอดอ่อนใหม่เลยนะเนี่ยเห็นไหมคะใช่ค่ะเดี๋ยวมันจะแตกยอดอ่อนใหม่เลยเดี๋ยวทีนี้จะกินไม่ไหวเลย
เมื่อกี้คือห้าช้อนเหรอ
เมื่อกี้คือห้าช้อนค่ะ
ช้อนผสมได้ขนาดนี้เลย
ห้าช้อนกาแฟเล็กก็คือเท่ากับน้ำหนึ่งร้อยลิตรนั่นเองนะคะเพราะว่าในหนึ่งช้อนเข้มข้นมากผสมน้ำได้ยี่สิบลิตรทีเดียวนะคะ อ่าทำการพ่นเห็นไหมคะชาวสวนของเราน่ารักมากเลยนะคะ
น่ารักนะอุ้มนะ
น่ารักน่าอุ้มด้วย <laughs> อุ้มไม่ไหวแล้วค่ะ
น่า เดี๋ยวก็หน้าทุ่มหน้าตี
<laughs> เห็นไหมคะ โอ้โหสุดยอดเลย
โดนโดนโดนหน้า
จะบอกว่าที่นี่มีลำไยด้วยนะคะ
แต่ว่าโทษนะ แต่ว่าตอนนี้โดนหน้าด้วยนะคะโดนหน้าดิฉันด้วยหน้าดิฉันก็จะงามเหมือนพืชผักนี่แหละบานสะพรั่งกันได้หมดเลย
พอแล้วเอาไปก่อน
อ่า stop เดี๋ยวเราจะไปต้นมะม่วงต่อ
ค่ะ เดี๋ยวจะไปมะม่วง
อ่า เดี๋ยว
นู่นน่ะ
โอเค
แรดค่ะ
stop
ดวงตะวันไม่เคยเหงา หากภูเขายังคงตระหง่านสูง ดังนกอินทรีนับหมื่นฝูง ที่รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว บ้านหลังนี้อยู่มีพลา จะทำให้โลกนี้สวยงาม เมื่อรวมพลังรวมใจรวมสร้าง เพื่อชีวิตนี้ที่ดีกว่าเดิม จับมือกันไว้ก้าวเดินไปด้วยกัน เปรียบดังดวง
ต้นอะไรคะโอ้โหใบใหญ่มาก
ชมพู่มะเหมี่ยว
โอ้โหอันนี้นะคะคือต้นชมพู่มะเหมี่ยวตอนนี้ชาวสวนกำลังจะพ่นตอนนี้กำลังออกดอกนิดๆนะคะแต่หลังจากพ่นซุปเปอร์ไปแล้วมันจะติดลูกอย่างดีมากแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าติดต้นมะชมพู่มะเหมี่ยวเนี่ยมันจะมีคลองน้ำด้วยธรรมชาติดีมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครมีแหนะคะใครมีแหชาวสวนที่นี่บอกว่าให้เอาแหมาหว่านได้เลยมีปูมีปลาแกงส้มกินได้เลยนะคะอันนี้คือโอ้โห โอ้โหอันนี้คือ คืออะไรเอ่ยมะมะ
มันดัน
มะดันโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเก็บไปนะคะเราจะใส่จานแล้วก็ทำพริกเกลือด้วย รัดไปเก็บมาดันมา
ตู้ผิดประตู
ค่ะ ต่อไปเราก็มาพ่นต้นเอ่อมะปรางนะคะ ตอนนี้ ก็คือมีลูกประมาณสองครั้งแล้วค่ะ แต่ลูกไม่ดก งวดนี้เราพ่นด้วยงวดนี้เราเพิ่มเพิ่มเอ่อพ่นด้วยสารซุปเปอร์ไมโครมิกตัวนี้นะคะ ลองดูอีกห้าวันนะคะ ห้าวันเราจะมาดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ
ตอนนี้นะคะ ว่ามัน
ค่ะจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ยังไม่
วี่แวว
เอ่อยังไม่มีวี่แววเลยว่า ช่อดอกจะออกมาเลยนะคะ เออเดี๋ยวอีกห้าวันเรามาทำการถ่ายทำใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็
จ้าต่อเลยเนาะอันนี้ก็คือกำลังพ่นนะคะต้นฝรั่งนั่นเองนะคะ ฝรั่งตอนนี้ก็ มีลูกไหมคะยังไม่มีลูกก็มียังไม่มีลูกแล้วยังไม่ไม่มียอดอ่อนนะคะแต่หลังจากพ่นไปเนี่ยเราจะมาทำการ อาถ่ายทำต่อนะคะ
เอาต้นไหนเอาต้นไหนต่อ
แล้วหมูป่าหายไปไหนหมดจะได้ถ่ายทำหมูเลย เข้าสวนหมดแล้ว พันเร็ว พันไปถ่ายหมูป่าด้วยอ่ะอันนี้เราจะมาทำการพ่นต่อเลยนะคะเพื่อนๆมารับ มารับฟังรับชมอันนี้คือต้นมะม่วงนะคะตอนนี้ยังไม่มียอดอ่อนเลยนะคะยังนิ่งๆอยู่เงี้ยต่อไปหน้าดิฉันก็จะงาม
มีดอกแล้วมีดอกแล้ว มีดอก
อ่ามีดอกบ้างแล้วนะคะแต่ว่าบางช่อก็ยังไม่มีเนาะ น่าค่ะที่นี่เขาเรียกว่าอะคาเดมี่หมูป่านั่นเองหมูป่านอนอยู่ตรงนั้นเต็มเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆธรรมชาติบ้างมากเห็นไหมคะ
โอ้
มาที่นี่ได้ความรู้รวยสุขภาพดีแล้วก็ได้การท่องเที่ยวกับหมูป่าของเราน่ารักมากนะคะเขาก็ไม่รบกวนเรานะคะเขาก็จะนอนพักผ่อนของเขาเป็นอย่างดีเลยเห็นไหมคะ
รบกวนเขาค่ะ
อ่ะทีนี้ไปดูตรงโน้นกันเลยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าต้น อะไรคะ
มะม่วงหาวมะนาวโห
โอ้ยมะม่วงหาวมะนาวโหรัดมานี่ มะม่วงหาวมะนาวโหนั่นเองโอ้โหเพื่อนๆคะถ้าเคย
นี่นี่นี่ โอ้สีสวยด้วยนะคะ
อ่ะ ดิฉันจะกินให้ดูเลยนะคะรสชาติมันจะดี
เอา
ซุปเปอร์ไมโครมิกของเราพ่นแล้วทานได้เลยนะคะ
ล้างก่อน ล้างก่อนล้างก่อน
ของเราปลอดภัยค่ะว่า
วิตามินซีเข้มข้นมากเพื่อนๆพูดไม่ออกเลยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูต้นอะไรคะ ต้นกระท้อนโอ้โหกระท้อนห่อนะคะ
นี่แหละกระท้อนจะงามอ่ะ
เขาบอกว่ากระท้อนเนี่ยถ้าจะให้ให้หวานก็ต้องทุบก่อนใช่ไหมคะ ทุบให้มันนุ่มทุบให้เนื้อมันฟู เวลาเรากินเข้าไปมันจะอร่อยเนื้อมันจะเยอะมาก เห็นไหมคะเยอะแยะมากมายต้นมะม่วงอีกไร่ไม่รู้กี่ไร่ยังไม่ได้พ่นเลยเอาแล้วมาตรงนี้กันดีกว่า อาทุเรียนทุเรียนด้วยนะคะ
เลยอ่ะโอเคเนี่ยของคนอีก
โหหน้างามหมดอ๋อต้นทุเรียนพอ
ต้นทุเรียนเราก็มีนะคะ
ต้นทุเรียนเอารากด้วยสิ
นี่คือต้นทุเรียนนะคะกำลังแตกใบเลย
จ้ะอันนี้ต้นทุเรียนนะคะยัง
เอานี่มากอกมากอก
ยังต้นได้อ่าเดี๋ยวเรามาดูต้นมะกอกมะกอกอะไรเอ่ย
มะกอกเอ่อมะกอกน้ำ
อ๋อมะกอกน้ำแล้วมะกอก มะกอกใส่ส้มตำเปล่า ผูกูมันหมดแล้วสายยางหมดแล้วค่ะ
มะนาวนะคะมะนาวงามมากงามใบ
พดพันมาดูมะกอก
เอานี่มะนาวมะนาว
อันนี้คือต้นมะกอกนะคะมะกอกน้ำที่เราปอกจิ้มพริกเกลือเปล่า ไม่ใช่มะกอกใส่ส้มตำนะคะอันนี้มะกอกจิ้มพริกเกลือเห็นไหมคะอุ้ยนี่ลูกใหญ่แล้วลูกใหญ่แล้วเนี่ยลูกใหญ่แล้วเห็นไหมคะเราสามารถเด็ดไปทานได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ อ่านู่นกำลังฉีดพ่นมะม่วงนะคะ
เนี่ย เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าต้นมะกอกนั่นเอง เนี่ยเดี๋ยวเราไปทำพริกเกลือใส่จานกันเลยนะ แล้วเด็ดมาสองลูก เนี่ยเห็นไหมคะมาที่นี่อุดมสมบูรณ์ได้ทุกอย่าง
อ่ะให้อีก
อ่าเห็นไหมคะเพื่อนๆลูกใหญ่ๆทางโน้นก็มีเห็นไหมพี่บุญช่วยเราน่ารักมากเห็นไหมคะทำการพ่นอย่างขมักเขม้นเลย
ดูลูกใหญ่ๆทางนู้นดิ
อาหมูป่าก็เป็นเพื่อนเราตามเรามาด้วย ต้นลำไยค่ะ
ขนุนขนุน
อ่าตอนนี้ต้นขนุนนะคะเพื่อนๆเห็นไหม
เอานี่ขนุน
เขาเรียกว่าไร่สวนผสมนะคะมีทุกอย่างมีทุกต้นเลยข้างหลังค่ะต้นลำไยค่ะ
โอ้นี่ลำไย
ลำไยนะคะเพื่อนๆตอนนี้ไม่มีวี่แววเลยว่าจะมียอดอ่อนนะคะแล้วหลังจากนี้ไปนะคะเพื่อนๆจะได้รับชมนะคะจากเจ็ดวันต่อไปเนี่ย อ่าที่นี่ชาวสวนของเราน่ารักเราจะเข้ามาถ่ายทำอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะเพราะว่าจะบอกว่าการทำตลาดของยูมีพลัสน่ะเขาเรียกว่ามีหลายช่องทางเนาะมันมีทั้งอาหารพืชอาหารคนด้วย เห็นไหมเพื่อนเวลาเราพ่นนะคะใช้ระยะห่างสามฟุตนะคะเพราะว่าเราสเปรย์ให้สเปรย์มันเล็กที่สุดนะคะ อ้าวเพื่อนๆมานะคะถ้าเกิดว่าใครอยากทาน
สุดยอดเห็นไหมคะ
สุดยอดเลยค่ะน่าทานมาก
โอ้นี่คือฉีดปั๊บได้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ฉีดปุ๊บใหญ่ปั๊บกินได้นะ
ใช่ค่ะฉีดไปแค่ห้านาที โตเลยค่ะเห็นไหมคะ
เออ
มะนาวก็ด้วยโอ้โหของเราอุดมสมบูรณ์นะคะใครสนใจมาที่ไร่หมูป่าอะคาเดมี่ได้เลยค่ะ
มานะคะเพื่อนๆระวังตกล่องนะคะผู้นำเรา <laughs> ตกล่องจริงหรีด
อันนี้ไปไหน
อ่าโอ้โห
อันนี้ดงมะม่วงประมาณยี่สิบไร่นะคะ ข้างหลังก็จะมีหลากหลายพันธุ์มากเลย
อุดมสมบูรณ์หล่นมือ
ค่ะ
อ่าบางต้นก็จะมีช่อแล้วนะคะ อันนี้คือต้นมะม่วงอะไรคะพรัต
อันนี้เขียวใหญ่ค่ะ
อันนี้มะม่วงเขียวใหญ่ โอ้โห จะบอกว่าเขียวใหญ่นี่อร่อยมากนะคะ ลูกหนึ่งกิโลหนึ่งก็ยังได้เลย หรือว่าหนึ่งกิโลหนึ่งขีดนะคะ มะม่วงเขียวใหญ่เนื้อมันอร่อยมาก เพราะว่า ทำไมถึงชอบเพราะว่าที่นี่นะคะดิฉันเคยมาอ่าทานแล้วก็มาเที่ยวแล้วก็ได้มารับไปขายด้วยช่วงโควิดเนาะ
อันนี้แดง
อันนี้คือแดงจักรพรรดิโอ้โห จะบอกว่ามะม่วงที่นี่นะคะเนี่ย อันนี้มะ
อ่า เดี๋ยวต่อไปก็มาดูมะม่วงแรดของเรานะคะ ต้นนี้หาทานยากมากเลยนะคะ เป็นมะม่วงแรดพันธุ์พื้นบ้านนะคะ อร่อย รสชาติอร่อยนะคะ อมเปรี้ยวหวาน
ตามซอยด้วย เปรี้ยว
ค่ะ
นี่เล่นในซอย
<laughs> ค่ะหนึ่งร้อยลิตรนะคะ ฉีดพ่นยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยนะคะ ดูซิว่าปริมาณของเราแบบ ใช้ได้เยอะมากๆเลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่น เดี๋ยวพ่นมะม่วงให้เสร็จก่อนนะคะ โอเค ที่นี่ก็จะเป็นพืชไร่ทั้งหมดเลยนะคะ ไม้ทั้งไม้ผลไม้ เอ่อ ยืนต้นไอ้ไอ้มะนาวบ้างเล็กน้อย แล้วก็จะมี มะพร้าวดงนู้นก็มีนะคะ แต่ว่าวันนี้เราขอถ่ายทำแค่มะม่วงก่อน เดี๋ยววันหลังเราจะไปถ่ายทำสวนมะพร้าวให้ดูให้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 ผู้ชมดูนะคะ เพราะว่าที่นี่พื้นที่ประมาณยี่สิบไร่ ก็จะปลูก เอ่อคละๆกันไปมีทั้งกล้วย มะพร้าว มะนาว มะม่วงนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห ต้นเพกาค่ะ เดี๋ยวยังไงจะ ถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ผลของการฉีดพ่นสารซุปเปอร์ไมโครมิกของเราด้วยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ค่อย
เปอร์ไม
เออ
เสียงอยู่นี่เสียงอยู่นี่
ซุปเปอร์ไมโครมิกนะคะเพื่อนๆอย่าลืมอย่าพลาดเด็ดขาดวิธีการทำธุรกิจของเรามีหลายทาง อาหารพืช อาหารคน เพราะฉะนั้นถ้าใครทำยูมีพลัสรวยแน่นอน และเป้าหมายของทีมของเราก็คือเดือนปีหน้านะคะ เดือนละหนึ่งล้านสองแสนบาทอย่างแน่นอนค่ะรวยๆทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกเส้นทางค่ะ
ครับ